ครับ ตามที่สัญญาไว้ จะมาบอกเกี่ยวกับไฟฟ้าหัวใจทำงานผิดปกติ มันเป๋นจาใด มันเป๋นจาอี้ มันอาก๋านประมาณว่าเฮาเดินๆ อยู่แล้วเฮาไปจังหวะก้มเนี่ย มันจะแป๊บขึ้นมาเลยเหมือนหัวใจ๋เต้นถี่ๆ อะ อารมณ์เหมือนกรดไหลย้อนแล้วหายใจ๋บ่สุด คล้ายๆ กั๋น ตอนแรกก็ว่าเป๋นกรดไหลย้อน เมินๆ เมินๆ ไปมันบ่ใจ้หรอก มันแปลกๆ ไปหาหมอครั้งตี้จ๋ำได้ดีนี่ก็คือต๋อนทำงานแมคโคร ต๋อนอยู่ภูเก็ตละ ไปโรงพยาบาลมิชชั่น หมอจับแขนขึ้นตั้งจะอี้ แล้วก็ฉีดยาลงแขน จิ๊บเข้ามา แล้วก็ปิ๊กบ้านได้ บ่ได้นอนนะ รู้สึกบ่ได้นอนค้างนะ ก็ว่า หรือว่าเป๋นแต่คนหลายก็บ่ฮู้ พออาก๋านดีขึ้นเปิ้นก็หื้อปิ๊กเยียะ แล้วก็ต่อมาแหมกำนึ่งก็เป๋นแหม ก็ไปโฮงบาลใก้ๆ แมคโครน่ะ แหมกำก็เป๋นแหม ก็ไปโฮงบาลมิชชั่นแหมกำ เปิ้นก็เอายาหยังฮู้ หื้อจ๋ำบ่ได้ แล้วก็หื้อนอนพักแหมสักกำนึ่ง ก็หาย พอหายดีแล้วก็ใจ๋มันบ่สั่นนัก แล้วก็ปิ๊ก ก็นี่มาเป๋นแหมกำนึ่ง ประมาณ 4 ปี๋ 5 ปี๋หื้อหลัง มาเจียงฮาย ช่วงปี๋ตี้สองตี้มาเจียงฮาย <coughs> มันก็เป๋นแหม ต๋อนทำงานอยู่ร้านมิสเตอร์ DIY ตี้เซ็นทรัล มันอยู่ๆ เฮานั่งจะเอี้ยเนาะ เหมือนว่าเฮาไปเดินมาเยอะๆ อะ เฮาก็ไปนั่งคอมแล้วก็ก้มผ่อคอมอี้บ่ได้ น้อยเดียว เป๋นว่ามันขึ้นมาวึบวึบวึบ ตึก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 เลยกะกำนั้น ไปมี คราวนี้ก็ไปหาหมอ หมอก็บ่หื้อปิ๊ก จะหื้อนอนแอดมิดเลย ไปมีก็ได้แอดมิด ตี้เกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ เจียงฮาย แอดมิดผ่ออาก๋าน ปั๊มหัว เอ้ย บ่ใจ้ปั๊มหัวใจ๋ อะหยังวะ เอาอะหยังวะมาติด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 นะ ถ้าคนเป๋นโรคนี่ทำใจ๋ไว้เลย คุณจะได้ถกเสื้อขึ้นแถวเพ ก็คือ <coughs> หมอจะให้คุณถอดเสื้อ หรือว่าถลกเสื้อขึ้นถึงตรงนี้ เห็นแน่นอนค่ะ ไม่ต้องปิด <laughs> ไม่รอด แล้วก็ ตรวจเอาหยังบ่ฮู้มาจ้ำๆ จิ้มๆ นี่นะ นอนอยู่คืนนึ่ง ดูอาก๋าน 24 ชั่วโมง เสร็จเปิ้นก็หื้อปิ๊ก แล้วก็นัดมาแหมกำ เพราะว่าเปิ้นต้องนัดหมอ หมอหยังบ่ฮู้ตี้เก่งๆ นะ หนุ่มอยู่เลย 40 ป๋าย ป๋ายเต้าใดบ่ฮู้ <laughs> แต่ดูหนุ่มอยู่ ดูหนุ่มอยู่ เฮาก็ปะหมอนั่นน่ะ ก็แฟนไปผ่อรีวิวว่า เออ คนทำกับหมอนี่หลายคน ก็หายกั๋นหลาย ก็เปิ้นว่าประมาณ 95% ถ้าระบบไฟฟ้าหัวใจ๋ทำงานผิดปกติแล้วไปจี้ มันจะหาย แต่ถ้าบ่จี้จะกิ๋นยา มันต้องกิ๋นตลอดชีวิต แล้วก็มันจะเป๋นอยู่หั้นน่ะ เป๋นๆ หายๆ รำคาญอยู่หั้นน่ะ บ่หายสักเตื้อ แต่ถ้าเฮาเยียะเหียก็แล้วเหีย แต่ถ้าบ่มีประกันสังคม 200,000 ป๋าย ประมาณ 200,000 ป๋ายโดยประมาณ 250,000 280,000 โดยประมาณ ก็นี่ก็รอบสองตี้หมอนัดไปก็ไปนอน ปี้เขาก็บอกว่า ถอดเลยเจ้า <laughs> ไปมีเจ้า เฮาก็ถอดเนาะ ถอดเสื้อมันจะเป๋นแบบเนี้ย แบบเสื้อหมอ เปิด หมอจะหื้อใส่แบบเสื้อคลุมอาบน้ำอะ นั่นแหละ แล้วก็เฮาก็ดึงออก เปิดหมดเลยเจ้า หมอก็มาจิ้มจิ้มจิ้ม เอาอันนั้นจิ้ม กาวสองหน้า อะหยังสักอย่างอะ เปิ้นมาวัดคลื่นหัวใจ๋กะ เสร็จแล้วเปิ้นก็จะปิดหื้ออยู่ พอวัดเสร็จ หยังเสร็จก็จะมีสักบืดมาแหมกำอะ มันจะเป๋นจุบ จุบเหมือนตุ๊เล็ดตุ๊เล็ดเนี่ย เหมือนแต๊ <laughs> ใส่จึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบเนี้ย สักกำก็เอาออก แต่ทีนี้ก็รอคิวเข้าห้องไปจี้หัวใจ๋ วันนั้นไปมีหกคน เฮาอายุน้อยสุดอะ 39 นอกนั้นก็ 40 ป๋าย 50 ป๋าย 60 อย่างเนี้ย แต่หน้าละอ่อนน้อย เขาฮ้องน้องๆ <laughs> บอก โอ้ ปี้เป๋นหยังหน้าเด็กจังเลย บอก สวดมนต์ไหว้พระกู้วันหั้น <laughs> ใค่หัวตึงวันหั้นเอง <laughs> อัน เสร็จพอเถิงต๋าเฮา ป๊าดโธ่ สูเฮย ห้องนั่นนะ ห้องผ่าตัด บ่ใจ้ห้องผ่าตัด ห้องตี้เขาเอาเฮาเข้าไปอะ บ่ฮู้ห้องหยังเนาะ เปิ้นเอาไปจี้อะ มันจะมีเตียงแต๊บๆ ไหมอะ หมอกพอดีหลังอะ นอนนั่น แล้วก็จะมีเครื่องสแกนอะหยังสักอย่างอยู่ประมาณเนี้ย ห่างเฮาไปประมาณศอก แล้วเปิ้นก็เปิดหมดเลย หันอี่ปี้หมดเลย แต่เปิ้นก็เอาผ้าปิดหื้ออยู่ ประมาณเนี้ย ยาวประมาณศอก ปิดอี่ปี้มาเถิงเนี้ย ปิดแค่นั้นน่ะ เพราะเปิ้นจะต้องเสียบเข้า ตรงขาหนีบอะ ตรงขาหนีบประมาณเนี่ย ถ้าคนใดบ่ได้โกนมาเนี่ย เปิ้นจะโกนหื้อ เปิ้นจะโกนสองลายนะ บ่ได้โกนหมดนะ ละตังก๋างไว้ ซ้ายขวานี่เปิ้นโกน เพราะหยัง เพราะว่าถ้าตังซ้ายบ่ได้ก็เอาตังขวา ตังขวาบ่ได้ก็เอาตังซ้าย อี้แน่ ประมาณนั้น แล้วก็โคตรเย็นเลย เย็นออกสั่น ตั๋วออกสั่น หมอ หนาวเจ้า <laughs> แล้วก็จะไอ หนาวแล้วก็จะไอ แล้วก็ว่าหมอ เดี๋ยวว่า หมอก็ว่า เออ เดี๋ยวปิดหื้อเจ้า เดี๋ยวปิดหื้อเนาะ เดี๋ยวแล้วตรงนี้ก่อนเนาะ ทีนี้เสร็จก็ปิด ปิด ปิด เหลือไว้สองช่องซ้ายขวา ก็มา เปิ้นก็เอาผ้ามาแปะไว้เอี้ยเนาะ แล้วก็หมอก็ว่า เจ็บหน้อยเน่อ บ่ฮู้เข็มหยัง บ่กล้าผ่อ จี๊ดเข้าไปเข็มนึ่ง โอ้ย นึกว่าเข็มเดียว เดี๋ยวมาแหม จี๊ด นึกว่าหมดแล้ว มาแหมเข็ม เข็มตี้สาม จี๊ด เตรียมแล้วนะ มีแหมเข็มกะบะเนี่ย มีอีกสักเข็มก่อนนะ เตรียมแล้วนะ ฟังไปฟังมาเหอะ ได้ยินสวัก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  เปิ้นเอาสายหยังบ่ฮู้ ใหญ่ขนาดประมาณไม้แขวนอะ สอด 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 สอดเข้าไปก็ได้ เหลียวไปผ่อตังข้างมันมีจอเนาะ มันก็จะมีเหมือนระหว่างอกเฮาเนี่ย เปิ้นก็จะสอดสายใหญ่กว่านี้หน่อย ใส่เข้าไป อย่างว่า เฮาก็หันในหั้นเนาะ ก็นี่ เอาละ เอาละ ผะอืดผะอม อาก๋านมันคือผะอืดผะอม เหมือนจะฮากแลบ่ฮากแล แต่ก็บ่ฮาก มันจะใดก็บ่ฮู้ แล้วก็เหมือนจะหายใจ๋ติดๆ หน่อยนึ่ง มันดีใจ๋เนาะ มันมีอะหยังแปลกปลอมเข้าไป ก็นี่ก็ โอ๊ย ใค่ฮากหมอ ใค่ฮาก หมอว่ามันเป๋นอาก๋านปกติ อดเอาหน้อย อดหน้อยเดียว เดี๋ยวหายยาวเลย เนี่ย โอ้ อดเอา อดเอา ใค่ฮากไปเต๊อะ ใค่ฮากไปเต๊อะ อ้าปากพ่องหยังพ่อง แต่หมอบ่หื้ออ้าปาก ถ้าอ้าปากอะ <coughs> จะทำหื้อตำแหน่งมันเคลื่อน แต่ ณ ต๋อนนี้คือเป๋นกระบวนก๋านสอดเข้าไปอยู่ บ่ฮู้เปิ้นสอดไปตี้ไหนตังใด ณ ต๋อนนี้ก็ยังฮู้สึกอยู่ว่ามันเคืองๆ อะ มันบ่ได้เจ็บนะ มันเคืองๆ มันจะสอดเข้าไป เฮาก็จะหันหัวมันอยู่ ก็สักกำนึ่ง สายตี้เปิ้นจะเอาไปจี้อะ ใส่หยังเข้าไปหมดอะ เปิ้นก็ปากั๋นเซาะเนาะ มันอยู่ตั๊ดใดเนาะ ก็ตั๊ดนี้ ตั๊ดนี้เนาะ ก็เฮาไปฮู้อาก๋านมันเป๋นจาใดเนาะ เปิ้นก็บ่ได้บอกเฮาอี้นะ ยู้เข้าไปก็ยู้เข้าไปหั้น บ่ได้บอกว่า เออ มันจะฮู้สึกอึดอัด มันฮู้สึกหายใจ๋บ่ออกเนาะ เนี่ย แต่ได้ยินหมออู้แต่ว่ามันก็จะฮู้สึกอึดอัด แน่นๆ อึดอัดอย่างเงี้ย ก็นึกว่าแค่อึดอัด ไปมีเจ้า บ่ากองเปิ้นปะตี้เนาะ มันเหมือนเปิ้นเอาไฟเข้าไป ทำอะหยังสักอย่างนึ่งเนี่ย เหมือนเอาความฮ้อนเข้าไปอะ แล้วมันฮู้สึกหายใจ๋บ่ออก อ้าปาก พออ้าปาก หมอก็เปลี่ยนใหม่ <laughs> บอกว่า บ่หื้อเฮาอ้าปาก ถ้าอ้าปากจุดมันจะเคลื่อน มิลเดียวก็บ่ได้ มันใก้หัวใจ๋ เปิ้นก็บอกหื้อนิ่มๆ อดเอา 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 เออ อด อด กูนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก็ผ่านไป เดี๋ยวก็ผ่านไป พุทโธ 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 เดี๋ยวก็ผ่านไป พุทโธ พุทโธ อู้ในใจ๋นะ อู้ออกเสียงบ่ได้ เดี๋ยวจุดเคลื่อนหันก่อ นี่พอเปิ้นเยียะแล้วมันจะฮ้อน แต่ความฮู้สึกเฮาบ่ได้ฮ้อน มันเหมือนอึดอัด จั่งใดก็บ่ฮู้ หายใจ๋บ่ออกมากกว่า อารมณ์ประมาณนั้น แต่หมอบอกว่ามันจะฮ้อนๆ หน่อยเน่อ แต่เฮาบ่ได้ฮู้สึกฮ้อน เฮาฮู้สึกเหมือนอึดอัด อึดอัดหายใจ๋บ่ออก เฮาก็เลยอ้าปาก <sighs> สักกำก็หมอก็เยียะหยังบ่ฮู้ แต่ถ้าเฮาอยู่ในท่านิ่งมันอาจจะได้ไง แต่ถ้าเฮาบ่นิ่งมันอาจจะบ่ได้ไง ก็เลยเอาอ้าปากก็อ้าปากว่าหายบ่ออก หายใจ๋บ่ออกอะ อ้าปากดีกว่า <sighs> หมอว่า บ่ได้หายใจ๋แฮงครับ เออ อย่าหายใจแรงนะครับ เดี๋ยวจุดมันจะเคลื่อนนะครับ โอเค อดเอา อดเอากู เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันได้จะผ่านไป มันได้จะผ่านไป อู้ในใจ๋เนาะ แล้วก็มีหั้นจังหวะนึ่ง เหมือนลูกโป่งไปแตกในต๊องอะ ในอกอะ เนี่ย เหมือนเปิ้นเอาไฟฟ้าไปจี้กระตุ้นหัวใจ๋คนตี้ใก้ๆ จะไปแล้วเนี่ย อย่างมาเนี่ย แต่มันอยู่ในเนี่ย มาเนี่ย สองกำสะดุ้ง เฮาอ้าปากอยู่เนาะ เสียงมันปึกมา เออ <laughs> สะดุ้งกาว หมอว่า อันบ่หื้ออ้าปาก เดี๋ยว ใจ๋เย็นนะครับ แบบบ่ต้องกั๋ว บ่ต้องเกร็งเน่อ กั๋วบ่เกร็งอยู่สักอย่าง กูหายใจ๋บ่ออก ว่าแต๊ๆ เนี่ย เปิ้นก็ว่า โอ้ย คนไข้กั๋ว คนไข้กั๋ว ก็เลยเคลื่อนจุดมันอี้นะ กึ๊ดในใจ๋ กูบ่ได้กั๋วหมอ กูหายใจ๋บ่ออกครับ แต่บ่ได้อู้นะ กึ๊ดในใจ๋ <laughs> ก็เลยเอา เอาแหม เอาแหม ฮู้สึกจะโดนปักปักนั่นน่ะ สองครั้ง สองรอบ รอบแรกปักปักไปละ ก็เลยก็เยียะแหม เว้า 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 ตอนเนี้ยอึดอัด โอ๊ย มันได้จะเสร็จ มันได้จะเสร็จ ประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาที แล้วก็ปึ๊กมาแหม โอ้ย สะดุ้ง ปึ๊กมาแหมก็สะดุ้ง เออ อะหยังบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเปิ้นกระตุ้นหัวใจ๋เฮาก่อ หรืออะหยังก่อ แล้วไอ้ตั๋วตี้เปิ้นเยียะเนี่ย ถ้าหายแล้วก็คือหายเลย บ่ต้องกิ๋นยา แต่ถ้าบ่เยียะ มันก็จะเป๋นๆ หายๆ เหมือนตี้เฮาเป๋นมาตลอด 5 ปี๋เนี่ย มันรำคาญ ค่าใช้จ่ายโดยประมาณ 200,000 แต่แฟนบอกว่าเหมือนวันนั้นตี้แฟนได้ไปเซ็นน่าจะ 280,000 จ๋ำบ่ได้ ประมาณ รอบแรกตี้ไปตรวจ 29,000 แล้วก็ไปต๋ามหมอนัดนี่ 799 แล้วก็มาตรวจเนี่ยแต๊ๆ เนี่ย 280,000 ถ้าคนบ่มีตังค์จบเลยเนี่ย ดีนะบุญมีประกันสังคม 30 บาทนี่บ่ฮู้เด้อ บ่ต้องถามเด้อ ตอบบ่ได้ ก็ประมาณเนี้ย อาก๋านตี้ว่าตั้งแต่เฮาเข้าไปอะ ทำใจ๋เลย ถ้าคุณเป๋น ถ้าหมอบอกว่าไฟฟ้าบ่ปกติ ถอดแน่นอน <laughs> กั๋วอย่างเดียว กั๋วได้ถอด แต่ในตี้สุดก็ต้องได้ถอด ถอดอยู่หั้นน่ะ แต่พนักงานห้อง CCU อะ บ่ได้เป๋น ICU นะ เป๋น CCU บ่ได้หนักขนาดนั้น นะฮะ อู้กั๋นกะยุ้งกะยิ่งอยู่ในหั้นน่ะ งุ้งงิ้งงิ้งอย่างหมวกเปิ้นนั่นนะ ขออยู่ห้องแบบ ปี้ขออยู่ห้องแบบบ่พิเศษเด้อ ห้องพิเศษคุณจะได้เพิ่มตังค์ แล้วก็มันจะ alone alone หน่อยนึ่ง อยู่คนเดียวอะ แต่ถ้าเป๋นห้องรวม มันก็บ่เชิงอะ มันก็เงียบเนี่ยนะ แต่มันดีตรงตี้ว่ามันยังมีคนอยู่อะ เฮาชอบตี้จะหันคนอย่างเงี้ย เออ ยังมีคนอยู่อะ ถ้าอยู่ห้องคนเดียว ห้องเดี่ยวพิเศษ วันดีคืนดีมีใผมายืนอยู่ข้างๆ อย่างเงี้ย มันจะสะดุ้ง ก็เลยขออยู่ห้องรวมดีกว่า <sighs> นี่ก็เป๋นประสบก๋ารณ์ตี้ไปพบไปเจอมา อันนี้ก็จะโดนเสียบคาไว้เนี่ย ใส่น้ำเกลือ ใส่ยา ใส่หยังเนี่ยกะ คาไว้ตลอดอะ ไปนอนคืนนึ่ง บ่นอนเมิน ครั้งแรกก็คืนนึ่ง ตี้วัดคลื่นหัวใจ๋นะ 24 ชั่วโมงนะ คืนนึ่ง แหมวันปิ๊กบ่าย 3 แต่ว่าถ้าไปจี้หัวใจ๋เลยเนี่ย ไปนอนคืนนึ่งเหมือนกั๋น แต่นี่ขอหมอปิ๊กเจ๊าๆ เพราะว่าขวายๆ บ่มีคนไปฮับเองนะ หมู่เปื้อนหมู่แฟนเขาเลิกงาน เอ้ย เริ่มงานประมาณ 11 โมง ก็เลยว่า 10 โมงได้ก่อ เขา เออ เออ ได้ ได้ เพราะว่าเฮาดูแผลสวยกว่าหมู่ แข็งแรงกว่าหมู่ โอเคกว่าหมู่ หมอหยังฮู้ จ๋ำจื้อบ่ได้ หมอหนุ่มๆ นั่นน่ะ หมอณัฐดนัยเป๋นคนตี้ตรวจอยู่เรื่อยๆ ตี้หมอ ตี้ศรีบุรินทร์นะ ก็โอเคนะ ทุกคน โอเคมากเลย เขามันจะมีแบบสอบถามหื้อ เฮาก็ดีมาก ดีมากหมดเลย เฮามีความฮู้สึกจะอันนี้ โอเค ต๋ามนี้ ถ้าใผเป๋นโรคเดียวกั๋น ตี้ต้องได้ไปจี้ไฟฟ้าหัวใจ๋ ก็จะเป๋นจะเอี้ยะ ทำใจ๋เลย แต่หายแน่นอน คอนเฟิร์ม สอบถามหลังไมค์ได้